สวัสดีนะครับทุกคนนะวันนี้เราอยู่ใน อี พี พิเศษนะฮะผมมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญมากความสามารถหลากหลายด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ lolicon femboy Futanari และที่เด็ดที่สุดครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านล่า single mom ครับมาพร้อมกันหลากหลายท่านเลยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ผมด้วยเหรอ
<chuckles>
สวัสดีครับ
เฮ้ยผมได้ฉายาใหม่แล้วนะพี่
ครับผม
ผมเป็น
เดี๋ยวนะ
ผมเป็นฉายาผู้ล่า
อะไรอ่ะ
เอ่อสวัสดิภาพ
โอ้ยอะไรวะนะ
แห่งไพรด์
พอเลย
ผมว่าผม
พอเลยพอเลย
ไป
พอเลย
ผมว่าผมว่าภาษาไทยนะครับ
กลับกลับไปล่า single mom เหมือนเดิมเถอะมึงอะนะไปเราเรามาคุยกันหัวข้อในวันนี้น่าสนใจมากทุกคน ผมเนี่ยจะถามผู้เชี่ยวชาญทุกท่านว่าเฮ้ยมีเกมอะไรที่อยากจะป้ายยาน้องๆที่ดูคลิปนี้ส่งท้ายปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า บ้าง คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นเกมที่ดีที่สุดนะเว้ยขอแค่ว่ามันมันน่าสนใจและมันอยากอยากให้พวกมึงคนดูอะอยากเล่นกันเนาะเออก็
อืม อืม อืม
แน่นอน
เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเลย สุ่มว่าใครจะได้เริ่มคุยคนแรกนะครับผมเฮ้ยสุ่มมันนึงไอ้ตั๊กเริ่มก่อนเลย
สุ่มสุ่มไวมาก <chuckles>
ก็เกมที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเลยนะปีนี้เป็นเกมที่
ครับผม
แบบ
คือเกมอะไร
เอ่อได้เล่นช่วงต้นปีคุณต้องคิดดูผมเล่นต้นปีใช่ไหมพอจะถึงปลายปีโอ้นานนะไม่มีเกมไหนมาแบบมาแบบแซงเกมนี้ได้
อืม เออ
อืม
Race of Light
โอ้โห
Act หนึ่ง
อืมอืมเก
โอ้
ก็
มดีครับ
โหเกม
เหมาะกับ
พี่เกมนั้นอ่ะ
เกมที่ว่าสาวสวยแทบทุกคนใช่ไหม
ใครชอบอีดอม แน่นอนสวยทุกคนเกมเนี้ย
เออแล้วแล้วมีรถให้ดูด้วย มีทั้งผู้หญิงทั้งรถอ่ะ เหมือนที่พี่เอ็มออนิวเขาพูดใช่ไหม เพื่อนฟิล
<chuckles>
ใช่ไหม
จริง
ชีวิตผู้ชายต้องการอะไรอีก
ต้องมีรถมีปืนนะ
นอกจากปืน ผู้หญิงและรถใช่ไหมเพื่อน
<chuckles>
ใช่ แต่ แต่พี่เอ็มเมียทิ้งนะ
อืม
อะไรอะ
เขาก็เหมือนเราอะ
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนี้แล้วเราประทับใจอะไรอ่ะเออ
แต่มีพาเครื่องนะ
อ่าอันดับแรกเลยนะคือคือความแบบว่ามันจูนติดอะเกมเนี้ยด้วยความที่ผมเนี่ยอดีตเป็นเด็กแว้นมาก่อน
หุยใช่เหรอ
จูนติดนะเออ
ขาเดฟเลยเหรอ กางเกงเฟดเฟดปะ
เออ <chuckles> ใช่แบบท่อดังเลย
เออ
อืม
ท่อนี่ยัง
เออเออ
อืม
ขายังเป็นรอยท่ออยู่เลยเนี่ยเนื้อเรื่องตั้งแต่กลางเกมเนี่ยจนถึงปลายจนถึงจบ Act หนึ่งเนี่ยคือยอดเยี่ยมมาก
ครับ
pacing มันดีมันน่าติดตาม
อืม
คือไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบเราเลิกเล่นไปแบบเราอยากจะรีบแบบทำงานแล้วรีบแบบกลับมาเล่นเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนานแล้วไม่ได้มีความรู้สึกอย่างเงี้ยแต่เกมนี้มันมี
อืมอืม อืม
อืมอืม
จริงจริง อันนี้ยืนยันได้
มี
ชอบมากเกมนี้อ่ะ
คนอื่นเคยเล่นกันใช่ไหมก็แบบมันรู้สึกยังไงเห็นด้วยไหมตรงนี้
เห็นด้วยนะ ผมรู้สึกชอบมากเลยวิธีการเล่าเรื่องเขาก็ไม่ได้น่าเบื่อด้วยภาษาที่ใช้ก็มีเสน่ห์
อืม
ช่วงจังหวะที่คุยกับเพื่อนสนิทน่ะ
อืมอืม
โอ้โห แม่งดูธรรมชาติมาก เพื่อนสนิทแม่งกวนตีนแบบธรรมชาติสัสๆนะ แล้วก็สาวๆก็น่ารักแทบทุกคนเลยเนาะ แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก
ใช่
ไม่มีเลยนะที่แบบรู้สึกแบบอีรำคาญอีนี่อยากอยากจะพ้นๆไม่มีเลยนะ จริงๆ
จริงๆมันมีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าแต่ว่ามันน้อย
อืม
ใครใคร
เออถามว่าอีนี่มันเกาะแกะเกินไปว่าผมไม่ชอบคนแก่แล้วกันนะ
ว
ว้ายดูมันพูด
วอลนิก้าเหรอใช่ไหม
วา <unintelligible> ใช่ไหม
เดี๋ยวพูดอะไร
มันก่อแก่เกินนะน่ารำคาญอะ
ไม่ชอบคนแก่แม่แม่ป้าป้าได้ยินจะรู้สึกยังไง
อืมแปลว่า แปลว่าชอบคนอายุต่ำกว่า
เนี่ย
ก็ชอบแบบล้อ
อ๋อชอบเด็ก
ๆอะไรงี้
อ๋อ ชอบเด็กครับทรงนี้
อ๋อเหรอโอเคโอเคอ่าข้อต่อไปอ่ะ
ไม่ใช่ ตัวละครเอกเนี่ยมันมีความแบบ
อืม
unique นะไม่เหมือนกับตัวละครเอกเกมอื่นๆนี่แบบว่าก็จะแบบมีแบบเป็นวัยรุ่นอย่างงี้ไหมแบบไหมวัยรุ่นมหา
ครับ อืม
อืม
ลัย
อืม
เคี้ยวหอมมีเสน่ห์อะไรงี้เกมนี้มาเลยอาจารย์มีอายุแล้วมีลูกมีเมียแล้วนี่นี่พระเอกมีลูกมีเมียแล้วคิดออกกี่เกม
อืม
น้อยนะ
อแล้วก็
เป็นไงเห็นด้วยไหม
ขอเสริมนิดหนึ่งได้ไหม ขอเสริมนิดหนึ่ง
ครับจัดมาจัดมา
ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยมัน มันเจ๋ง มันเจ๋งตรงที่ว่า
อืม
พ พระเอกเราอะแม่งไม่ใช่คนดี <chuckles>
ใช่ใช่
มันเจ๋งตรงนี้แหละ พระเอกแม่งไม่ใช่คนดี แม่ง ก็เอาง่าย
ใช่
ๆ คือถ้า ภ ถ้าภาษาบ้าน ๆ เราก็คือคนเหี้ยคนหนึ่งเลย ใช้คำนี้ได้เลยนะ
ใช่
คน
พระเอก
อืม
เหี้ยคนหนึ่งเลย
เขาไอ้นี่ด้วยแหละ ผลิต Single Mom ด้วยเนี่ยโจ๊ก
อืม
เออแต่ว่าในข้อเสียของพระเอกมันก็เป็นจุดที่ทำให้พระเอกดูมีความเป็นมนุษย์นะเนาะเพราะว่าคน
อืม
ใช่
อืม
เราก็ไม่มีใครแบบประเสริฐดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมันก็มีมุมดีมุมชั่วเรื่องปกติก็มาเสริมสร้างในด้านของ
ใช่
อือ ๆ
มิติของตัวละครก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย of Life ในเรื่องของเพลงก็ถือว่าดีใช่ไหมเออ
จริงพี่
อืม เพลงดี
เพลงพี่ก็เพราะอยู่นะ
อืมก็ดีอยู่นะ
อ่ะแล้วข้อดีสุดท้ายละอ่ะ
คงจะเป็นเรื่องของเราแบบว่าแอนิเมชันแล้วกันฉากแข่งรถอะไรเงี้ย
อืม
แอนิเมชันเนี่ยดีทั้งฉากแข่งรถทั้งฉากเสียวเลยแบบ
อืม
ใช่ใช่
ในฉากแข่งรถก็แบบลื่นไหลมีแบบการ drift มีการแบบวางมุมกล้องมี
อืม
choice ให้เลือกระหว่างแข่งรถด้วยถ้าแบบเลือกไม่ถูกเนี่ยไม่ได้ที่หนึ่งฉากเสียวว่าไม่มี
เออ เออเออ
อือ ๆ
ตั้งแต่ช่วงแบบปัญหาสำหรับเกมเนี่ยแบบมันเป็น act แรกใช่ไหมก็คือแบบช่วงแรกอะฝีมือผู้พัฒนาแบบยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อยเข้าที่อาจจะแบบมีค่ามีแบบว่าความแบบภาพไม่สวยบ้าง
อืม
หรือว่าแอนิเมชันทำมาไม่ลื่นไหลแต่เกมนี้จบปัญหานี้ดีตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมหลังๆก็จะดีขึ้นไปอีกด้วย
อืม
อืม ๆ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมอ่ะแล้วข้อเสียล่ะ
ช่วงแรกอะครับที่แบบว่าช่วงที่มันแบบว่าเกริ่นว่าเออก่อนที่แบบลูกของเรามันจะแบบว่าโดดเกิดอุบัติเหตุแล้วแบบว่าพ่อต้องไปหาเงินเนี่ยก่อนที่พระเอกจะแข่งรถเนี่ยมันมีความแบบช้ามากประมาณแบบประมาณสามชั่วโมงแรกอะไรงี้ได้เลยนะค่อนข้างช้าแล้วก็มี
อืม
ยังจูนไม่ติดแต่ต้องผ่านพ้นไปช่วงนี้ให้ได้ก่อนถึงจะแบบว่าเจอของดี
pacing ช่วงแรกค่อนข้างย้วยโอเคข้อเสียเดียวของเขาเลยใช่ไหมเราคิดว่ามีสามคำไหมให้กับเกมเนี้ยเพราะเพราะเราต้องพูดถึงไงสามคำให้กับเกมเพราะมันเป็นอ่าสโลแกนของช่องเราใช่ไหมล่ะเราคิดเองใช่ไหมเพื่อน
ใช่ แข่ง อาได้ดิ
อืม
ไม่มีใคร
ได้เลย
เพิ่งคิดเมื่อกี้
รับกูเลย ใช่
เพิ่งคิดเมื่อกี้เลย
ใช่สามคำ
แข่งเพื่อหี
เว้ยแข่งเพื่อลูกหรือเปล่า
เอ้ยตอนแรกจะแข่งเพื่อลูกแล้วแต่หลังๆมานี่จะกลายเป็นแข่งเพื่อหีอย่างเดียวเลย
ผู้เชี่ยวชาญท่านต่อไปครับเดี๋ยวผมจะสุ่มจับเลยนะมาดูกันว่าใครจะได้พี่ก้องครับพี่ก้องได้ครับผมโอ้โห
โอ้โฮ
ตบมือ
โอ้โฮ ไวมาก
<laughs> แบบไหน
อ่าโอเคพี่ก้องมาพร้อมกับเกมอะไรฮะวันนี้
ผมจะยกตัวนี้ อ่า ตัวนี้ให้แล้วกัน
ครับ
College King ครับ
<chuckles> ไม่ใช่
เว้ย
<chuckles> อืม
อ้าว ไม่ใช่เหรอ?
<chuckles>
Where it all began
อ๋อ
โอ้โฮ
เออ ของพี่ Ocean เราที่จบซีซันไปซีซัน
อ๋ออ๋อ
หนึ่งอะ
อืมโอ้ทำไมอะทำไมเป็นเกมนี้อะพี่
คือผมว่าช่วงนี้คนน่าจะสนใจเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของบุคคลน่ะ
อืม
เออ มันเป็นเรื่อง ขของความสัม
อืม
สัมพันธ์แล้วอันเนี้ย คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เกมที่แบบว่า อ่า เนื้อเรื่องจะไปทางแบบแฟนทาซี หรือ หรือว่าเขียวง่าย อะไรเงี้ย ง่าย ๆ
อืม
แต่ไอ้อย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของจริง ๆ ของคนเราเลยเว้ย
อืม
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 อา ก็คือพวก Open พวก Sharing พวก Open Relationship อะไรพวกเนี้ย
ครับโอ้ยแต่อะไรแบบนั้นนี่มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนเนาะอืม
อืม ใช่
ใช่ครับ
อือ ๆ ๆ
ทีนี้ตัวเนื้อเรื่อง
งั้นแปลว่าเกมนี้ไม่มีฮาเร็ม
ไม่มี
ถูกไหม
ไม่มีๆ
ชื่อชื่ออะไรนะเกมนี้ขออีกทีหนึ่ง
Where Where it all began
อ๋อ
นั่น
โอเคโอเคจำได้ละ
อ๋อ อ๋อ
โอเคต่อเลย
อ๋อ
อ๋อนี่คือรู้
ครับต่อเลยครับต่อเลย
นึกออกแล้ว
อ๋อ นี่คือรู้ใช่ไหม?
Where it all began ไง ไอ้เกม
อืม
ไอ้คางตูดอะ
พี่โอ <chuckles>
นั่น
<chuckles> นั่นไง อันนี้เหยียดคนค้างตูดนะเนี่ย
ผม ผมพี่โอ
ไม่ได้เหยียด ก็ ก็พูดได้เลย คือ คือเคยเล่น
เออ
คือเคยเล่น เคยเล่น
อ๋อ
เคยเล่น เคยเล่น
อ่ะโอเคพี่
ภาพสวยด้วยตอนนั้น
คือ
ขอสรุปเนื้อเรื่องแบบสั้นๆให้คนดูทางบ้านเขาเข้าใจหน่อยว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร
สั้น ๆ ก็คือเรา ตัว ตัวตัว
อืม
ตัวเกมมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เนาะ โดยตรงเลยแต่ตัวเกมจะ
ครับ
setting มา คือเราอะมีแฟน หนึ่ง คน เป็นสาวลูกครึ่งเอเชีย
อืม
อา
อืม
อืม
ก็คือเรา
อือ ๆ
เราจะดำเนินความสัมพันธ์อย่างไรกับตัวเธอ เออ จะแบบรักเดียวใจเดียว หรือว่าจะคุยเรื่องเปิด open แล้วว่าเราอยากจะมีคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย ว่าจะ
อืม
คุณ เธอไปมีคนอื่นได้ เรามีได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของ ของความสัมพันธ์อันเนี้ย เป็นแนวโรแมนติกเลย อา พูดง่ายๆ
ก็เจ๋งอยู่นะเกมนี้เพราะว่าตัวเอกมันแบบมันมีแฟนอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มมาเลยเออไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆอืม
เออ อืม
อืมหรือเปล่า
ก็เป็นแนวโรแมนติกจะ
อืม
กับเกี่ยวข้องกับ
โอเค
อ่า ดาร์ก ดาร์ก ด้านมืดด้วย อา ด้านมืดของ ของพวกแก๊งพวกเนี้ย มีเป็นแก๊ง
อ๋อมีแก๊งมาเฟีย
ตัวละครสวย
จิตวิทยา
ด้วย
จิตวิทยาสาย ดาร์ก นะ
นั่นไง
<chuckles>
<chuckles>
เอาเป็นว่า ว่าถ้าใครอยากจะลอง ลอง
อืม
คิดที่จะแบบ รู้สึกว่าอยากจะลองเล่นเกมที่มันแบบคล้าย ๆ ในชีวิตจริง Open Relationship พวกเนี้ย
ครับ
ลอง ลองแนะนำเกมนี้เลย
อืม
เผื่อใครแบบว่าเอาหมดละหมดหมดความสนใจพวกแนวแฟนตาซีพวกไซไฟอยากโฟกัสกับความสัมพันธ์บ้างอยากจะไปทางโรแมนติกก็เกมนี้ก็ได้ใช่ไหมแล้วข้อดีข้อเสียล่ะพี่ขอข้อดีได้ไหมสักสามข้ออะ
ใช่ แบบว่า ข้อเสีย
ว้าย
ข้อดี ข้อดี
ข้อดีก่อนข้อดีก่อนอ่า
ข้อดีคือภาพสวย
โอ้โห
อา
เกมค่ายนี้ภาพสวยจริงๆอืมอืม
อันนี้ต้องยอม ข้อดีข้อที่สองคือตัวละคร
เถียงไม่ได้นะโอเชียนแลบ
ตัวละครสวยเหมือนเดิม
ใช่
และตัวละครเอเชียสวยมากนะครับ
จริงอืม
บอกเลย
อืม
ใช่ใช่คนนี้นี่แซ่บจริง
อ่า อย่างที่ สาม ก็คือตัว ตัว Story ถือว่าใช้ได้เลย
อืม
อา
มันจะเริ่มดีช่วงไหนแบบสักต้นเกมเลยกลางเกมหรือปลายมันจะดีประมาณไหนครับ
มันมันเอาตั้งแต่เริ่มเลย มันเอาตั้งแต่เริ่มเลย
เริ่มเลย
ข้อเสียเลยพี่อ่า
อืม
เอาเลย
ข้อเสียที่เห็นหลัก ๆ <chuckles> <chuckles>
เอาขำเฉย
ข้อเสีย ข้อเสียน่าจะเป็นไอ้ตัว
อืม
เอ็ม ซี มัน <chuckles> แม่งเอ๊ย มันทำแบบ มันทำให้ผมแม่ง ผมแม่งอย่างกับสิงโตอะ
เออ
แหมผม
คือไม่ชอบคนผม
อา
อืม
นึกว่านึกว่าใช้แชม
ยาววะ
แชมพูหมด หมดไปโหลหนึ่ง
เจ้าเจ้าป่าไงพี่ เจ้าป่า
เออเออ
นี่
เคยเคย
เออ
Sigma
เห็นเคยดู Zootopia ไหมแล้วแบบมันจะมีแบบตัวละครที่แบบเป็นเป็นสิงโตอ่ะแม่งทรงเดียวกันเลยอะ
อืม
กล้ามใหญ่
<chuckles>
ผม ยาว
Alpha Male เปล่า Alpha Male เปล่า
<laughs>
อืม
อืม
อย่าง อย่างตอนเนี้ยคืออย่าง อย่างข้อเสียอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลา
อืม
อ่า ฉากยั่วค่อนข้างเยอะ
อืม
อ่า เพราะว่าฉาก ฉากตอกมีไหม มี แต่ว่าถ้าคุณอยากจะไปตอกกับคนอื่นเนี่ย ยัง ยังไม่มี โอเค
คือตอบได้แค่กับนางเอกคนเดียวเหรอ
แต่ผมว่ามันจากที่ประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นมานะผมว่าอ่าแอนิเมชันน่ะผมว่า
ใช่
Ocean ทำแอนิเมชัน ฉากพวกเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในความคิดผมนะมันสั้นแล้วมันก็ loop แต่แบบสั้นอ่ะ
อืม
แล้วก็แบบความยาวโดยรวมมันก็สั้นด้วย ความคิดผมนะ
ให้ ให้ ให้มัน ให้มันทำมาใน ให้มันทำมาเหอะ สรรพากรอะ ขอร้อง <chuckles>
ดีกว่าไม่ทำเลย
อืม
<chuckles>
สรรพากรมันยังไม่มีเลยไงใช่ไหมล่ะเออ
อา ประมาณ ไม่
ใช่
ให้มันมีเหอะ
อ่ะแล้วถ้าขอสามคำได้ไหมพี่ตามคอนเซปต์ของช่องเรา
มึงต้องลอง
เฮ้ย
นี
มึงต้องลองเลย
่ ตอนแรกนึกว่าจะพูดว่าไอ้คางตูดเสียแล้ว ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าจะบอกว่าคางตูดเสียแล้ว
ไปต่อที่ผู้เชี่ยวชาญท่านต่อไปอันนี้ผมจะสุ่มเลยนะสุ่มแบบหลับหลับหูหลับตาจับเลยไอ้ฟิวโอ้โหได้ฟิว
ฮะ
อืม
ได้ฟิวเพื่อนได้มึงเลย
อืออืม
จัด
โคตร
มา
ไปเหรอ
ไวอะ
มาพร้อมกับเกมอะไรมาพร้อมกับเกมอะไรวันนี้
Domino Beach นะ
นั่นไง
ว่า หาเพราะว่า Domino Beach นะ เกมดีนะ
เกมนี้ได้ข่าวว่าชอบมากชอบอะไรในนี้บ้าง
อืมชอบ ชอบตัวละครกับบรรยากาศอะ พอดีช่วงนี้เล่นไอ้นี่ด้วยไง
อืม
จี ที เอ Vice City ด้วย แล้วมัน เมืองมัน ธีมมันคล้ายกันพอดีก็เลยอินไง
อืมโอเคเอาในเรื่องโดยย่อก่อนได้ไหม
ไมอามี่
เนื้อเรื่องโดยย่อคือเรา
อืม
ถูกไล่ออกจากงานเก่า แล้วก็ต้องเหมือนแบบ
อืม
จาก ท งานเก่ากับที่อยู่เก่า ใช่ไหม แล้วก็ต้อง ย้ายมาตรงที่ Domino Beach อะ มาหางานใหม่ อะไรเงี้ย แล้ว น เราก็ได้โอกาส ทำเป็น lifeguard พอดีไง
อืม
อุ้ย
อืม แล้วก็ต้องตั้งตัว วัยรุ่นสร้างตัวนะ
ใช่
อืม
แล้วก็รายล้อมไปด้วยพวกสาวๆใน
lifeguard นี้ก็มีโอกาสได้เจอกับสาว
สาว
lifeguard
ๆโอ้โห
ๆใช่
เออ
ส่วนเนื้อเรื่องมันก็
แค่ฟังดูก็น่าสนละ
อืม แล้วก็ต้อง
ใช่ไหม
เดี๋ยวก็มีทะเลาะกับคนในที่ทำงาน มีผู้มีอำนาจ มีอะไรอีก สนุกนะต้องไปลองเล่น
มีมีลูกคนเส้นใหญ่มาหาเรื่องเรา
ใช่ ใช่ ๆ
มีเกี่ยวกับแก๊ง ด้วย
Main girl นี่แบบ
อืม
เยอะประมาณไหนเกมนี้
ใช่ อะไรนะ?
Main girl นี่เยอะประมาณไหน
Main Girl เหรอ
อืม
รู้สึกประ ตอนนี้ประมาณ สามสี่ คนเปล่า ถ้า
ก็ก็ก็พอดีอยู่นะ
จำ เยอะอยู่ เยอะอยู่อะ แต่จำไม่ค่อย ไม่ค่อยชัวร์เท่าไร เพราะเล่นมานานแล้ว แต่เกมมันดี
อืม
เออแต่เปิดภาพ preview ไว้ด้วยมันก็ภาพสวยดีเนาะ
ภาพสวย ภาพสวยมากเลยเกมเนี้ย
อืม
แล้วถ้ามาพูดถึงข้อดีข้อเสียล่ะขอข้อดีก่อนก็ได้อะ
ข้อดีคิดว่า
อืม
เนื้อเรื่องมันก็ดีอยู่นะ น่าติดตาม มัน ไงดีวะ <chuckles> <chuckles>
เออ
บอกแล้วแล้วเรื่องมัน
มันเกี่ยวกับแก๊งด้วยไงใช่ไหมแก๊งที่มันคุมหาดอะไรเงี้ยเนาะ
เออ แล้วเรื่องมัน ใช่ แล้วก็ต้องคอยทำงานเกี่ยวกับ lifeguard อีก
อืม
พวก อืม ตัวละครก็สวยนะ ข้อดีอะ ฉากบรรยากาศ เพลง อะไรอย่างเงี้ย เพลงมันทำเข้ากับ
อืม
บรร ไอ้ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้
ทะเล
โอ๊ย นึกคำไม่ออก <chuckles> หมายถึงว่า บรรยากาศตอนนั้นน่ะ เพลงมันเข้ากับบรรยากาศพอดีไง
อืม
แบบฉากบางฉากอะไรเงี้ย
ก็คือเลือก
อืม
ก็คือเลือกเพลงได้ดี
เออ ใช่ๆ
อืม
เลือกเพลงได้ดี
อืม
ข้อเสียนี่ยัง
มีอีกบ้างไหม?
ไม่รู้เลยอะ เพราะเล่น พอมันชอบมันก็ยังหาไม่เจออะนะ ตอนเนี้ย
นี่ไง
ไม่มี
เดี๋ยวเอา
ข้อเสีย
ข้อเสียนะครับ
เอาสักข้อเอาสักข้อเอาสักข้อ
คือ
คิดไอ้อย่างตัวละครตัว
นึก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 
ตัวชื่อ Fiona อะ
อืม
ที่เป็นสาวร้านน้ำอะ
อืม
อือ ๆ
นางโดน โดนรุมตบยังไม่โกรธเลยอะ อันนั้นน่ะ บางทีก็งงไม่เข้าใจเหมือนกัน
ประเสริฐเกิน
นิสัยตัวละครบางทีก็แปลก ๆ อะ เออบางทีก็ประเสริฐเกิน
เออ
เกมนี้นิสัยผู้หญิงตัวละครบางคนก็แปลก ๆ อะนะ
เอาจำได้ละ
ดูไม่เป็นธรรมชาติเท่าไร
ข้อเสียอะไรข้อเสียเรื่องเรื่องของ
อืม
อ่าเขาเรียกไง character แล้วกันอย่างที่เพื่อนพูดเมื่อกี้บางบางตัวละครมันไม่มีความเป็นธรรมชาติกูนึกถึงอีสองสาวอะที่มันแกล้งเราอะจำได้เพื่อนที่เราเพิ่งไปช่วยเขาอะแล้วเขารวมหัวกันกวนส้นตีนเราอะทั้งทั้งที่เราเพิ่งทำดีกับเขาอะ
อืม เออใช่ๆ อืมมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไร
แล้วแล้ว แล้วแบบมาคาดหวังว่าให้ให้กูชอบอีสองตัวนี้ลงได้ยังไงใช่ไหมเออมันมันจะมีความนิดนึงอะในด้านของตัวละครอะ
ใช่แต่แต่สวยจริงนะ เออ แต่ตัวละครแม่งสวยจริง
ขอสักสามคำได้ไหม
สามคำเหรอ สาวสวยมาก
นั่นไง
นี่
ก็
สุด
ฟังดูน่าสนใจนะต้องเดี๋ยวต้องแบบไปลองโหลดมาเล่นละยังไม่เคยเล่น
ๆ ลองดูเกมดีนะ
อ่ะโอเคสุ่มจับท่านสุดท้ายน้องน้องน้องจูน้องจู
ตต้องต้องต้องสุ่มด้วย ต้องต้องสุ่ม
ครับผม
<chuckles>
ต้องสุ่ม <laughs> อ่ะน้องจูอ่ะวันนี้มาพร้อมเกมอะไร
อันนี้เป็นเกมที่ ผมกับพี่โจเพิ่งคุยกันไป ไม่ไม่นานมานี้เลย
ใช่ อืม
เพิ่งทำคลิปไปก็คือเกม Game of Hearts ครับ
Futa Femboy
ที่ผมจะแนะนำให้ทุก
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
โอเคโทษที
<chuckles> Game of Hearts Game of Hearts ครับ
เกม of Heart นะครับอืมแต่ข่าวว่าชอบมาก
ผม เกมนี้ โอ้
อืม
ที่สุด เกมนี้ก็ถ้าจะบอกว่า recap ง่ายๆ อธิบายพอสังเขปก็คือเราเป็นลูกปีศาจ
อืม อืม
ลูกเราเป็นลูกปีศาจที่จะต้อง เอ่อ ไปตามหาบริวาร
อืม
ให้มารับใช้เราประมาณนี้
ครับ
ซึ่ง เอ่อ <coughs> ซึ่งก็คือการ การจะทำอะไรแบบเนี้ย ก็คือด้วยความว่ามันเป็นเรื่องของทางเพศอะเนาะ ก็คือพยายามที่จะคอรัป
อืมอืม
คอรัปให้มันเป็นบริวารแล้วก็มาเป็นทาส
หาท่าเซ็กพูดไปตรงๆ
ทาสเซ็กประมาณนั้น
อืม
อืม นี่พยายามหลีกเลี่ยงแล้วนะ
อืม
<chuckles> พยายามหลีกเลี่ยง เออ แต่ทาสเซ็ก
พูดไปครับมันเหลือง
ก็ได้
ขนาด
อยู่แล้วนะ
ประมาณนั้น <chuckles> พยายามเลี่ยงแล้ว
นะครับ
อ่า ทาสเซ็กประมาณนั้นครับ เกมมีประมาณนี้
เออ อ่าโอเคแล้วข้อดีข้อเสีย
ข้อดีเห็นได้ชัดเลย ก็คือภาพ งานภาพสวยมาก
ครับ
สวยแบบ
มัน
สวย
คือเท่าที่พี่ดูอะ
มันอะไร อืม
ภาพมันมัน
อืม
มันเป็นแนวแบบ realistic แบบ โทนหนังเปล่า
แต่พอผมก็ผมก็ไม่รู้อะดิแต่ผมแค่รู้ว่ามันสวย
เป็นเกมที่เน้น close up ซูมหน้าบ่อยชิบหายนะครับผม
อืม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 
ซูมเป็นหนังอินเดียเลยเปล่าเนี่ย
เออซูมซูมหน้าแบบเต็มเฟรมตลอด
ใช่
แต่ว่าหน้าเขาสวยไงเขารู้ว่าเนี่ยคือเขาทำหน้าสวยเขาก็เลยขยันซูมเรื่องเรื่องอะนะครับ
อืม
คือภาพ
ขยันโชว์ของ
ขายไงขาย
render ภาพ render มันจะไม่เหมือนกับของ
เออ รู้จุดขายตัวเอง
Ocean Ocean มันจะอีกแบบหนึ่ง
อืม
ไอ้ของค่ายเนี้ยมันแตกต่าง
อืม โอเชียนจะเป็นสไตล์หน้าชัดหลังเบลอร์อ่ะไม่เชื่อไปลองสังเกต
แตกต่างจากคนอื่น
อืมอืม
ดู เอาให้เข้าเรื่องก่อน
ช่วงนี้
ข้อดีข้อเสีย เฮ้ย ข้อดีข้อดีน้องอ่ะ
ข้อดีก็อย่างที่บอกคือการพากย์
อืม
และอย่างที่สองอย่างที่สองคือการบิวอารมณ์
ครับ โอ้ยอันนี้เห็นด้วยเลย
การบิวอารมณ์
อืม
การบิวอารมณ์คือคือคือถ้าคนชอบแนวเนี้ย คือจู่โด่อะพูดเลยจริง
อืม จริงเขาใช้คำเก่งเว้ยเขาใช้คำเก่งเว้ยทุกคน
เล่นแล้วจู่โด่อะ
คือคำพูดเขาบรรยายฉากอย่างว่าได้เร้าใจบวกกับฉากที่เขาเล่นมุมกล้องดีเนาะเลยเสว
ครับ อืม อืม
นะครับผม
อีกข้อหนึ่ง
อืม
อืมอันนี้ไม่ได้โกงนะนึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออกตอนนั้นเพราะเกมมันมีดีแค่สองคือข้อสองใหญ่อะคือมันดี
เฮ้ย
อ่านางเอกก็ไม่ใช่ดีพระเอกก็ไม่ใช่ดีอ่า
What the fuck
<laughs> ไม่ดีอ่ะ
เออ
นึกไม่ออกจริงว่ะนึกไม่ออกจริงว่ะไอ้เหี้ยนะ
เอามีสักสองข้อแล้วกันข้อดีอ่ะเออไปต่อข้อเสียเลยน้อง
อืม ข้อถูกข้อเสียที่ผมให้สักสามสี่ข้อก็ยังไหวอะ
โอ้โฮ ทำไมมันเยอะจัง
อย่าง อย่างแรกคือ เกมไม่มีผล ไม่มีผลเลยเส้นเนื้อเรื่องเป็นเส้นตรง
โอ้
เลือกอะไรก็เป็นเหมือนเดิมจะทำอะไรก็เป็นเหมือนเดิม
ใช่ใช่
ตอบผิดก็เหมือนเดิมก็คือแบบอะไรที่เลือกมานี่ก็สุดท้ายตอนจบก็คือสำเร็จลุล่วงอยู่ดี
อืม อืม อืม
อ่ะอันนี้หนึ่งข้อข้อที่สองคืออันนี้พี่โจ๊กก็บอกแล้วอันนี้ถูกเห็นผมเห็นด้วยคือนางเอกค่อนข้างที่จะจืดชืดจืด
อืม
นางเอกคือคือในหัวมีอยู่สองอย่างอะ <laughs> ก็คือ ไม่นะฉันรักผัวกับ พระเอกหอมจังไม่ไหวแล้วเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย
หน้ามืดตามัวจัดเลยเหรอ
หน้ามือตามัวเออเนี่ยมีอยู่สองอย่างแค่เนี้ยไม่มีอะไรเลยทั้งเรื่องแม่งคิดอยู่แค่เนี้ย
คือยังไงมิติมันน้อยมันแบนราบเหรอ
มิติมันน้อยมิติมันน้อยมากมิติมันน้อยมากและอย่างที่สามคือพระเอกอะที่ผมจะพูดก็คือพระเอกมันมันคือมันเป็นลูกซาตานอะมันเป็นลูกปีศาจอะ
อืม อืม
มันกลับดูแล ดูแลผู้หญิงอะเหมือนเจ้าหญิงอะเหมือนเราเป็นเหมือนเราเป็นลูกเทวดาแทนทั้งที่เราสามารถที่จะปูย่ำปูยีมันได้อะ
อืม ใช่ คือมึงควรจะเลวกว่านี้ให้พวกกูเชื่อสักนิดนึงว่ามึงเป็นลูกปีศาจมึงไม่ได้เป็นแบบเทวดากับชาติมาเกิดถูกต้องไหม
อ๋อ มึง มันก็ดูขัด
อืม
อืม
พล็อตมันเหมือนกันนะแบบนิสัยอะไรประมาณเนี้ย
ขัดดิ ขัดขัดมันขัดเลยแหละ
ไม่แต่แต่มันอ้างได้อันนี้ต้องต้องย้ำก่อนว่าแม่มันเป็นเทวดาไงแม่มันเป็นนางฟ้าไงแต่ว่าในบริบทของ
อืม
อ๋อ
เกมนี่คือนางฟ้าไม่ได้เป็นคนดีนะนางฟ้าปีศาจคือก็เหมือนกับคนน่ะมันแค่เป็นเผ่าเฉยๆในเกมนี้นะอืม
ใช่ อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าตามเนื้อเรื่องนั้นแม่มันเหี้ยกว่าพ่อมันอีกเออ
นั่นแหละ สามเนี่ย ใช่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 
เออประมาณนี้แต่ก็มีมีคุยกับไอ้ไอ้จูแล้วแอบหงุดหงิดไงว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำตัวให้มันแบบมีความเป็นปีศาจกว่านี้สักนิดนึงเนาะเออมันอย่างกับ
อืมสามอย่าง อืม
ปีศาจกลับใจหรือเปล่า
พ่อบุญอ่ะ
เกมนี้โทนภาพมันจะแบบออกแนวแบบมืดๆหน่อยไหมดูจากภาพ
แต่แต่
เออใช่
ตัวอย่าง
ใช่ครับใช่
มืด
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มืดๆฟุ้ง
ใช่
ๆเปล่า
ใช่ใช่
ถ้าพี่จำไม่ผิดอะใช่เปล่า?
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
จะหม่นหม่น
ที่เลวสุดที่พระเอกทำก็คือให้ผัวนั่งดูอ่ะ
เออ
นั่นอ่ะอันนั้นคือเลวสุดละ
เอยอันนั้นเร็วสุดแล้วล่ะ
อันนั้นคือเลวสุดแล้วก็คือผัวนั่งดูขณะที่เรากำลังคีมพายเมีย
พี่พี่มองว่าใจดีด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่าผัวมันชอบอ่ะเข้าใจป่ะผัวมันเป็นคักอ่ะ
เออ เอออืม
อ๋อ
มันก็เลยดูแบบสุดท้ายก็
อืม
ถ้างั้น
ไม่ได้เลวขนาดนั้นน่ะพระเอกอ่ะ
อ๋อ
จริง ถ้าอย่างงั้นก็ไม่ได้เลวนะ
แต่มันมีน้องคนนึงคอมเมนต์ด้านด้านใต้ว่าถ้าพี่อยากเล่นแบบเร็วๆไปเล่นภาคสองพระเอกเร็วจริงเขาว่างั้นนะ
ยังไม่เล่นเลยผมยังไม่ได้ลองเลย
อุ้ย
อืม
ภาคสองนี่อัปเดตเลยมาไม่เยอะนี่ภาคสองอะ
น่าสนนะเพราะว่าเดี๋ยวซีเห็นเนี่ยเนี่ยมันขึ้นหน้า Steam ละซีซั่นแรกหรือเปล่าไม่รู้จบซีซั่นแรกยังนะมันจะขึ้นหน้ามันจะขายวันใน
อืมอืม
Steam วันที่สิบเก้าธันวาเออน่าสน ไปกด wish list ไว้เลย
อืม โอเคก็
เนี่ยก็ข้อดีข้อเสีย
สามคำให้กับเกม Game of Heart
อืมอ่า
โอ้โหอะไรวะ
<chuckles>
ช็อต <chuckles> ช็อตเหมือนกูเลย <laughs>
ลูกซาตานแล้วกัน นี่ทำง่ายๆที่ไม่มี
อะไร
อะไรวะ
อะไรธิดาซาตานเหรอหรืออะไรกำลังตั้งชื่ออยู่
คือคือกำลังจะ คือคือกำลังนึกถึงนึกถึง เอ็น ที อาร์ อยู่แต่ว่ามันดูง่ายไปหน่อยก็จะแบบว่า
มันดึกด้วยแหละเราเรานัดคุยกันดึกไง
เอ็นทีอาร์
คือ
อืม
ซึมซึม
สมอง
นึกไม่ออก
สมอง สมองช็อตจัดเลย
เอออ่าโอเคก็ผู้ผู้เชี่ยวชาญท่านสุดท้ายก็เหลือเหลืออ่าผมข้าพเจ้า supercowboi มาเดี๋ยวเดี๋ยวสลับที่นั่งกันใครเป็นพิธีกรฮะ
ผมก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่ก้องอ่ะพี่ก้องเปิดไมค์มาแล้วเนี่ย
อ่าได้
พี่ก้องหนีไปอยู่กับสาวแล้ว
หมูจบละ
เอา
อะไร
เกินไป
ผมผมผมก็ได้เดี๋ยวผมก็ได้
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวผมก็ได้อืมอืมมาเดี๋ยวผม
ๆ
อ่าโอเค
ก็ได้
<chuckles> พี่ให้เองเป็นก็ได้
อ่า
<chuckles>
พี่โจ๊กว่าไงครับเกมที่เป็นเกมที่พี่โจ๊กจะยกมาให้กับคนดูวันนี้
เอ้ยสวัสดีครับเกมของผมก็จะเป็น No Mercy ครับผม
โอ้โห
อ่าตัวตึง
อุ๊ย
ตอนแรกลังเลลังเลนะตอนแรกอ่ะเออว่าจะ
เตรียมตึงนะ
อันนี้หางาน <unintelligible>
เอานี้ดีไหม เพราะว่าน้องเตือนไงน้องว่ามันจะดีเหรอพี่จะโดนดราม่าหรือเปล่า
อืม อืม
อืม
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้รู้ดีว่าอะไรควรไม่ควรเนาะที่ผมหยิบยื่นเกมนี้มาพูดถึงเพราะว่ามันมีความน่าจดจำเว้ยมันเป็นเกมที่ทำให้วงการของเรา
อืม อืม <chuckles>
<laughs> สั่นคลอน
<laughs>
ถ้าจำได้อะเนาะอ่าวีซ่าก็แบนเกม
<chuckles> อืมอืม
สั่นคลอนสุด
เสียว เออจน Steam จน itch ดอท
อืม
ไอ โอ นี่ออกมาแบบอาการไม่สู้ดีนักนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมสรุปเนื้อเรื่องเบื้องต้นนะครับคือเรื่องราวของไอ้หนุ่มคนนี้ที่จับได้ว่าแม่เลี้ยงตัวเองฮะแอบนอกใจพ่อของเขาด้วยความแค้นครับ
อืม อืม
เขาเลยตัดสินใจเย็ดแม่เลี้ยงตัวเองเลยครับผมนะ
ๆอะไรวะเนี่ย
<laughs>
คือจับได้ว่าแม่เลี้ยงนอกใจพ่อก็เลยเย็ดแม่เลี้ยงกูไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีการล้างแค้นแบบไหนนะแต่นั่นแหละ
<laughs>
นั่นแหละมันเลือกวิธีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมันจะพ่อมันจะไม่เจ็บใจหรอ
นั่นน่ะดิคือเจ็บใจหนักกว่าเดิมอ่ะมึงลองนึกภาพลูกมึงเย็ดเมียใหม่ตัวเองดิไอ้เหี้ยโคตรจังไรอ่ะนะครับผมแต่ด้วยความด้วยความตอนแรกอารมณ์เหมือนละครไทยอ่ะแรกๆก็เกลียดกันอ่ะแต่หลังๆเริ่มรักเลยอ่ะเข้าใจว่าเอ้ยโรแมนติกวะ
อืม อืม
นะ
ละครไทยชัดๆ
ซึ่งในเกมเนี้ยเนื้อหามันก็จะมีครบเลยฮะมีไม่ได้พูดไม่ได้อันเนี้ยพูดไม่ได้จริงๆใช้กำลังอ่ะเพื่อเพื่อให้ได้ซึ่งถึงการเสียวอ่ะครับผมก็นั่นแหละพอจะเข้าใจกันอยู่เนาะ
โอ้โห
สมชื่อ No Mercy เลยวะ <chuckles>
เออ นะไม่มีความเมตตาเข้าใจปะใช้กำลังเพื่อแลกเสียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เกม No Mercy เนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับพี่ข้อข้อดีก่อนนะข้อดีก่อน
อืม อ่ะได้ข้อดีเหรอข้อดีนี่คือความสะใจแล้วกันฉากอย่างว่าแม่งเล้าใจ
<chuckles>
เออจริงๆว่าไอ้หมายถึงในเกมไงชีวิตจริงพี่ก็ไม่ทำน้องเออ
โอ้โหพี่เป็นคนอย่างนี้เหรอ
ชีวิตจริงเรียบร้อยใช่ไหม ชีวิตจริง
เรียบร้อยครับเข้าวัดทำบุญตื่นเช้าตักบาตรทุกวันเออนะก็
อืม
มันเล้าใจด้วยความที่เขามีระบบ corrupt or love อ่ะใช่ปะคุณจะเลวหรือคุณจะรักนี่และแม่เลี้ยงของคุณก็จะมีกิริยาตอบสนองที่แตกต่างกันออกไปว่าคุณรักเขาหรือว่าเลวใส่เขาอะไรอย่างนี้นะครับอืมก็ทำให้กลับมาเล่นใหม่ซ้ำๆได้หลายรอบไงเนาะข้อดีข้อแรกนะครับ
อืมอืม นี่ โอ้โห
เออข้อสองข้อสองเลยผมชอบที่ว่าไม่มีละมีข้อเดียวครับผมครับเนื้อเรื่องก็ไม่มีเหี้ยอะไรเนื้อเรื่องก็อย่างนั้นนะแก้แค้นแบบใดวะแบบ
อืม ข้อที่สองครับพี่
feel นั้นน่ะเนาะเออเพลงก็เฉยๆว่ะ
อืม อืม <chuckles>
อ่าโอเคข้อดีมีข้อเดียวโตๆครับเย็ดเล้าใจฉากเย็ดเล้าใจอ่ะจบ
ไร้ไร้ความโดดเด่น
อืม
<chuckles>
อ่า
ข้อเสียพี่ครับว่ามา
มันมันไปมันไปสุดไงใช่ไหม
ใช่ใช่มันสุดด้านเรื่องอย่างว่าเนาะเออข้อ
อืมไปสุด
อืมอืม
เสียก็
ไปสุดจนวงการชิบหายเลยอะ
<laughs> เออข้อเสียก็นั่นแหละฮะทุกอย่างที่ไม่ได้พูดถึงครับเนื้อเรื่องก็เฉยๆนะครับวิธีการเล่าเรื่องก็โอ้ธรรมดานะคุณนึกว่า
อืม อืม
เด็กม.ปลายหัดแต่งแฟนฟิกอะนะครับ feel แบบนั้นอะ
<chuckles>
นะแล้วก็อะไรอีกอะเพลงก็เฉยๆเพลงก็ฟังฟังเยอะๆแล้วหลอนหูอะเหมือนมีอะไรมาเย็ดหูเราอยู่อะเฉยๆอะน้องนะครับ
<chuckles> อ๋อ
<laughs> ฉากอย่างว่าเอาจริงๆอ่ะไม่ใช่ฉากอย่างว่าดิแอนิเมชันที่เขาแทรกมามันก็แข็งๆทื่อๆเนาะแต่ผมก็แอบคิดว่าก็
อืม
เออใช่ใช่
ยังดีที่มีวะ เนาะก็ยังก็ยังดีที่มีล่ะอ่ะนี่ก็เลยพูดไม่เต็ม
อืม
อืมอืม
ปากก็เป็นข้อเสียเอาเอาเป็นว่ามันเป็นทุกอย่างมันธรรมดาไปหมดเลยนอกนอกจากฉาก yes ที่เราใจเกมเนี้ยนะครับที่ที่อยากแนะนำให้ทุกคนไปลองเล่นสักครั้งก่อนสิ้นปีเพราะว่านี่แหละไอ้เกมเหี้ยนี่แหละทำให้พวกเราเกือบชิบหายกันก็ลองเล่นกันดู feel feel แบบเนี้ยนะครับ
suffer ไปด้วยกันเนี้ย suffer ไปด้วยกัน
ใช่ <laughs> suffer ไปด้วยกันนะครับ
<chuckles>
อย่าอย่าให้เกฟเนวิลเห็นแล้วนะว่าเล่นโอเคไหม
อืม
อืม
หือ
อย่าให้ลุงเกฟเนวิลเห็นนะว่าเล่นนะ
อืม
เขาคือใครวะ
เงียบเลย เจ้าของสตรี
<laughs>
คนทำเจ้าของ
มไง
stream ไง
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
เจ้าของสตรีมเล่น
ได้ยินเป็น
อาจจะเล่นเกม Femboy อยู่ก็ได้นะ แม่งเอาขึ้นหน้าแรกเลย
เออ ว่าเป็นไปได้เพื่อน
ดันจัดสงสัยชอบ
เอาพี่โจ๊กหลังจากฟังข้อดีข้อเสียแล้วผมขอสามคำได้ไหมพี่
อืม yes โหดมากครับผม
yes โหดมากครับผมโอเค
มัน
โอเคโอ
ครับ
ไปฉายช่องไหนเนี่ย
เคโอเค
ไอ้เหี้ย คำถาม
<laughs>
โหดแบบร้องขอชีวิต
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่วันนี้มาร่วมสนุกด้วยกันเนาะหวังว่าเกมของพวกเราทุกคนจะช่วยให้คนดูเสวได้บ้างในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับ
มีอะไรจะอยากจะฝากคนดูบ้างไหมฮะเหล่าผู้เชี่ยวชาญครับ
อืม
เริ่มทีละคนเลยก็ได้ปะ
อืม
เนี่ยเราเราอื้มไงเราคนแรกเลยจูมีอะไรอยากจะฝากคนดูไหม
อืม
อา ผมฝากเกมโปรดของผมไว้ด้วย
อืม
เกม of Hearts ใครที่เล่นแล้วมีความเห็นยังไง
ครับ อืม
พิมพ์ลงข้างล่างเลย เดี๋ยวผมนั่งอ่านเสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
อืม
ด่ามาได้เลย ไอ้จูแม่งพูดไม่รู้เรื่อง อะไรเงี้ย ผมอ่านหมด ผมอ่านหมดเลยมีความเห็นยังไงกับเกมของผม
จะไปต่อยเขาไหม สารภาพ
ไม่ต่อยครับ
<chuckles>
โอเคโอเค
ผม ผมรับฟัง ช่องพี่โจ๊กก็เป็นคนดี
นักเลงจัดเลยว่ะ
ช่องพี่โจ๊กต้องเป็นคนดีเสมอนะ
พูดดีนะ ผมว่าน้องคนนี้พูดดี
อืม
อืม
ครับ
อืม นั่นแหละครับผมอ่านหมด
อ่ะ
อืม ดีดี
นะก็เท่านี้ เท่านี้แหละ
ตากล่ะ
ก็ก่อนจะไปก็ฝากถึงคนดูหน้าใหม่นะ แบบตอนนี้วงการมันก็แบบเกมมันก็เริ่มจะน้อยเนาะ
ครับ
แบบเกมดีๆก็นานๆจะโผล่มาทีก็ช่วยกันเล่น
ซบเซาอ่ะ
อืม ช่วยกันเล่นช่วยกันซื้อ
อืม
ก็เข้ามาชอบเกมไหนประทับใจเกมไหนก็เข้ามาคุยเข้ามา
อืม
เอ่อ แชร์ความประทับใจใน Discord กันได้ จะได้แบบเติบโตไปด้วยกัน
ครับ
อืม
อืม ดีนะ หล่อหล่ออันนี้พี่ถือว่าหล่ออยู่
ดี ๆ
อ่ะพี่ฟิวพี่ฟิวอ่ะ
หล่อเลย
มามามา
ถ้าแบบยังไงก็เข้ามาคุยกันใน Disc ก็ได้ ถ้าผมว่างผมก็ตอบตลอดอะ เข้ามาถาม
อืม
เข้ามาขอเกมอะไรได้ ได้หมดแหละ
เนี่ยขอเงินก็ได้ยืมเงินก็ได้
ถ้าใครเหงาก็เข้ามาคุยกันได้
เพื่อนผมรวย
เอาเงิน อืม ได้ ๆ ๆ ได้ ๆ นี้ได้
ได้ ๆขอเงินน่ะ
<chuckles> ยืมสัก สามร้อย
<chuckles> งั้นก็เข้า เข้ามาคุยได้ไม่ต้อง แต่ก็เกรงใจนิด กันนิดหนึ่ง <chuckles>
อืม
แต่เข้ามาได้นะ
โคตรจะมาเฟีย
อ้าว ไม่ใช่ <chuckles> ก็แบบบาง บางทีอะ ไอ้ ทักหลังไมค์ไง
อ๋อ
จะ จะหลับจะนอนอะไรอย่างเงี้ย
คือสาวๆก็ทักมาได้เพื่อนผมโสด
<chuckles>
อืม อืม
เออ
โอเค
ดีนะเนี่ย
ผมอยากทิ้งท้าย
เอาพี่ก้องพี่ก้อง
ครับผม
ครับ ผม <chuckles> ครับผม
พี่จะฝากอะไรนะ
ครับผม <laughs>
เอาพี่ก้องมีอะไรปิดท้ายไหม เออ
อ๋อ
เออครับผมโอเค
ไม่ปิดเลยใช่ไหม ก็คืออยากฝาก
เออ
อยากฝากให้น้อง ๆ นะครับ ปีใหม่แล้ว
ครับ
นะ ก็
อืม
ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะครับ แล้วก็ชักเบา
อุ้ย
ๆ
ว้าย
<chuckles> อย่ารุนแรง
ชักอะไรอ่ะอุ้ยชักว่าวแหละนะ
ชักไอ้พวกไอ้
อืม
ก็จบ ๆไป
น้ำอะไม่ผิดนะ
ครับผม อ๋อ
เออ
ออกไปแตะยา
แล้วก็ แล้วก็อย่าอิน อย่าอินมากจนเกินไป
อืมอืม
เอออย่าให้มันลามไป
อืม
มันร้อนในชีวิตจริงนะครับ
อืม
เออ บางคนน่ะ
จบแค่ในเกม
จบในเกม
ไม่ใช่เห็นในเกม No Mercy เขาทำแบบนี้อยากไปใช้ในชีวิตจริงไม่เอานะ เลื้อนอย่างนั้นน่ะ
เอออย่าไป
เออ ไม่ได้นะ
อย่าไปอย่าไปเบียวทำตามในเกมนะ
เออ
บางคนน่ะ
เออ จบแค่ในเกมพอ
เกมเขาออกแบบ
เนาะ
ไม่ครับ
มาให้เราเข้าไปเสพ แล้วก็ปลดปล่อยเฉย ๆ มีแค่นั้นแหละ
ใช่
อา ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม
อืม
ก็ปีใหม่ก็ให้ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม
อุ้ย
อืม
หล่อจัง ส่วนตัวผมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
หาคนเล่น
ร่ำรวยเงินทองขอปีหน้า ใครยังไม่ลืมคนเก่าก็ขอให้ลืมได้นะครับ ใครที่ยังหาคนใหม่ไม่เจอก็ขอให้หาเจอ ใครที่กระเจียวยังเล็กก็ขอให้เล็กต่อไป ถ้ามึงไม่กดไลค์ไม่กดซับให้กับคลิปนี้นะ เออ แต่ถ้าใครกดแล้วก็ขอให้ใหญ่ยาวรวยหล่อเทพซ่าเหมือนพระเอก Goodbye Eternity นะครับสำหรับวันนี้ผมและทุกท่านขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ